32 บาทได้แล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่พามาชม
เหล้ายาหมากพลูบุหรี่
วัด ทุ่งยั้งนะทุกคนนะครับนี่
เนาะ
นะครับไปดู ด้านในกันครับนี่เป็น
ตอนนี้
บ่อน้ำโบราณนะครับ
นะ
วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง
บอก เดี๋ยวจะได้
จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทุกคน
ดังสักทีเนาะ เดี๋ยวจะได้ดังสักที นะ ค่าครูหรือว่าค่ากำนน เนาะ เงิน 32 บาท
ไปด้านในกันเลยครับ
นะเหล้ายาหมากพลูบุหรี่
ก็วันนี้ก็เขาทำบุญกันนะทุกคนนะ
โอ้
อยู่ที่ศาลา
สาธุ อ๋อสาธุ ผู้ช่วยกลอย นะ
นี่นะครับ
ผู้ช่วยกลอยลาล่วง
เป็นตัววิหารนะครับเป็นตัวโบสถ์
บอกยกเตามาปิ้งขนมปัง
อยู่ด้านในนี้
นะ บอกว่าเอาขนมปังลูกสาวเอาขนมปังมาก็เลยยกเตามาปิ้ง
วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง
ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ
นะครับ นี่ก็เป็นประวัติ
แม่ กลัวคน กลัวโฆษกจะหิวเนี่ย
นี่เข้าไปกันเลย
ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง
เข้ามาด้านในแล้ว สวยๆเลย
น้ำบนศาลาของเรามีนะน้ำนะ ใครหิวน้ำในถังแช่นะ ไปหยิบเอานะพี่น้องที่มาช่วย
อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับประวัติพระ
กันทำพวงดอกไม้มาช่วยกันตกแต่งศาลาเนี่ย
บรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ วัดนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัย
นะ
กรุงสุโขทัยตอนปลายนะครับ
อาบน้ำบริการตัวเองแล้วกันเนาะ
นะครับ ก็คือในสมัยสมเด็จพระ
เรามาช่วยกัน
มหาธรรมราชาลิไทยนะครับ
นะเรามาช่วยกัน
นี่
วันนี
ก็เป็นประวัตินะ
้ นะ
ครับ
เอาอาหารการกิน ตั้งวงกันเลยก็ได้เอาทีนี้
นี่ไปดู
นะ โควิดก็ทุเลาเบาบางลงแล้วแต่ก็
พระพุทธรูปด้านในนะทุกคน
ไม่ถึงกับหายนะ เป็นก็
เนี่ยด้านใน
กินยากินเมาป้องกัน
มีพระพุทธรูปนะครับ
นะ
โอ้สวยมากทุกคนนะ
ก็มีวิธีป้องกันที่แตกต่างกันไปนะ
วันนี้ก็มาบ้านเกิดผมหน่อยเนาะนะครับ นะ ก็หลวงพ่อพัดนะครับผมเคยจำวัดอยู่ที่วัดนี้ด้วยนะครับทุกคนนะหลวงพ่อพัดบุญญกาโมนะครับ
บางคนก็ กินน้ำ นะกินน้ำอุ่นกินน้ำมะนาว
ท่านเคย จำวัดอยู่ที่นี่นะครับทุกคน
นะ บางคนก็บอกว่าพอเริ่มมีอาการ
นี่หลวงพ่อพัดนะครับ
ก็กินฟ้าทะลายโจร สักมื้อเดียวก็หายแล้ววันนั้น นะ
พระพุทธรูปก็
บางท่านบางคนก็บอกว่าต้องสวมแมสตลอดเวลา
เป็น ออกแบบในแนวสุโขทัยนะทุกคนนะ
อันนี้ก็แล้วแต่นะ
ครับ
แต่ละคนบางท่านบางคน ไม่เหมือนกัน นะมีวิธีการป้องกันไม่เหมือนกัน
นี่คำแปลหินศิลา จารึกนะหลวงพ่อแก้วนะครับ หลวงคังนะ ครับมีใจศรัทธาได้ซ่อมพระบรมธาตุกับวิหารโบสถ์มณฑปนะครับวัดพระยืนสำเร็จแล้วบัดนั้นมีใจศรัทธาได้สร้างศาลา นะครับวัดน้อยปีเถาะศก121นะครับ ได้สร้างศาลา บ่อทอง ปีมะโรงศก122ได้สร้างศาลาและสระน้ำที่หนองไก่นะครับ นะ ที่หนองไก่ฟุบนะครับปีมะเสงศก123ได้สร้างถนนและบ่อน้ำตั้งแต่ศก123มาจนถึงศก126จึงสำเร็จได้สร้างศาลาห้วยทราย ปีชวดศก118สำเร็จ ได้สร้างศาลาแท่นดอกไม้ กับน้ำบ่อได้สร้างศาลา ที่ ศรีสดมศก116ได้สร้างศาลาปากถ้ำเมืองทุ่งยั้งศก109นะครับค่าจ้าง บรมธาตุ 36,600 วิหาร 1,500 มณฑป พระยืน 5,000 นะครับศาลาแท่นดอกไม้300วัดนี้สร้างครั้งพระร่วงชื่อวัดพระมหาธาตุนะครับพระเจ้าบรมโกศอยุธยาทรงปฏิสังขรณ์ทับปราสาท คล้ายชม ผู้จารึกนะครับนี่นะครับ นี่สวยๆเลยทุกคน นี่นะครับ พระประธาน ด้านในตัววิหารนะครับ นี่สวยๆ มีท้าวเวสด้วยบน โอ้นะครับ ก็เป็น วัดเก่าแก่นะครับของชาวอุตรดิตถ์นะครับ ใครที่เคยดู นะครับ หนัง พญาพิชัยนะ
อ้าวมันขาดอะไร นะ
นี่ก็พามาชมกันนี่
ก็ไปซื้อมา
ภาพวาดฝาผนังก็
นะพวงดอกไม้ นะมันต้องมีข้าวของด้วยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องถวายพระด้วยนะ
ไปเดี๋ยวไปด้านนอกกัน
ในวันมะรืนนี้
นิดนึง นะครับ
นะ
ก็มาไว้ได้นะมีดอกไม้ธูปเทียน
หลังจาก
นะครับ
แห่เทโวมาแล้วเนี่ย เราก็จะรื้อพวงดอกไม้ แล้วก็นำเครื่อง นะนำเครื่อง จากพวงดอกไม้เนี่ย อ๋อ นี่คุณโสพลคุณเจือพร
อันนี้เป็น มีดเหล็กน้ำพีหลวงพ่อพัดนะ
ศรีโยธิน
นี่มีหลวงพ่อพัดด้วยนะครับ
นะ มาทำพวงดอกไม้200 บาท
นี่นะ
แล้วมาร่วมทำบุญติดขันคันเทศพระอะไร นะ มาร่วมติดขัน
โอ้เป็น วัดเก่านะครับ
คันเทศ ซึ่งยา
วัดเก่า
ขึ้นเทศหรือว่า
ด้านหลังเนี่ยเป็นเจดีย์นะครับ
ขึ้น นะก็
เพิ่งบูรณะใหม่นะทุกคน
นะ
สวยๆเลยด้านหลังเนี่ยฮะ
มีการเทศการพระอะไรสูง
นี่นะครับ โอ้
ก็
งดงามนะครับ
ธรรมะด้วยกัน ท่านก็มา
พามาชมกันทุกคนนะครับ
แม่
เนี่ยเข้าไปด้านนี้
นะท่านบอกมีศรัทธาขึ้นมาเลย
นี่
นะ มาแวะไหว้พระ
ก็เป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระเกศาธาตุ
อ๋อ ท่านสท
นี่นะครับ
ท่านสท กัญญารัตน์จันเสงสาธุ
นี่พระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับทุกคน
นะคุณโสพลและคุณธีรพร
นะครับ
เนี่ย เมื่อกี้ท่านไหว้พระเสร็จแล้วบอกว่าโอ้ยเห็นเขาทำบุญมีพวงดอกไม้
พระบรมธาตุทุ่งยั้ง
มีศรัทธาขึ้นมาเลยตอนแรกร้อยเดียวควักออกมาร้อยเดียว พอมองไปมอง
นี่ ด้านในตัววิหารที่เรา
ศรัทธาเพิ่มขึ้นเป็น 200
เข้าไปเมื่อสักครู่ สวยๆเลยนะทุกคนนะ
มองไปเห็นขันกันเทศอีกแล้ว นะท่านไปติดขันกันเทศอีกแล้วนะ ไปทำบุญขันกันเทศด้วยสาธุสาธุขอท่านมีสุขภาพพลานามัย
งดงาม นะครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมโนมัยมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินขอให้ไหลมากองคิดทองขอให้ไหลมาเทมา เกิดมาชาติหน้าฉันใดก็ขออย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าใคร ท่านจะเดินทางไปใกล้ไกลวันนี้ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ก็เดินรอบหนึ่งนะทุกคน
ขอให้มีความ
สำหรับพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ บรรยากาศรอบๆ เป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองสงบนะ บ้านเกิดผมเองนะทุกคนนะครับ ก็เลยมาถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกันนะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ